สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ วางดอกไม้อาลัย วันคล้ายวันเกิดสุดเศร้า วางดอกไม้อาลัย หมอกระต่าย วันคล้ายวันเกิดสุดเศร้า ที่บริเวณทางม้าลาย หน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไต ภูมิราชนครินทร์ ถนนพญาไทจุดเกิดเหตุ พบว่าที่บริเวณกระถางต้นไม้ ริมถนนพญาไทหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไต มีคนนำช่อดอกไม้และนมเปรี้ยวปักหลอด มาวางไว้เพื่อแสดงความอาลัยแก่แพทย์หญิงวราลักษณ์ เช่นเดียวกับบริเวณเกาะกลางถนน พบช่อดอกไม้และยาคูวางไว้เช่นกัน ขณะเดียวกันที่ทางม้าลายมีประชาชนใช้การข้ามถนนเป็นระยะ ทุกคนดูจะใช้ความระมัดระวังมากขึ้น หลังเกิดเหตุของแพทย์หญิงวราลักษณ์ พบว่าบริเวณนี้นอกจากจะมีแพทย์และพยาบาลใช้สัญจรผ่านไปมาแล้ว ยังมีคนไข้ที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลสถาบันโรคไตเป็นจำนวนมาก บางรายอายุมากต้องใช้ไม้ค้ำยันช่วยในการเดิน ร้องเรียนว่าบริเวณนี้รถขับด้วยความเร็ว แล้วยังไม่มีสัญญาณไฟให้หยุดเพื่อให้คนเดินข้ามถนนได้ ส่วนเกาะกลางถนนจุดที่คนเดินข้าม พื้นผิวที่มีปูนล้นขึ้นมาเป็นเนินสูงทำให้คนเดินผ่านสะดุดล้มได้ อยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ